ถวายน้ำนะครับนะสาธุอนุโมทนาบุญ นะครับเนาะ บอบอบอท่านอยาก ทีนี้บอกว่าหิวน้ำไหมก็เลยบอกว่ายังยังไม่หิวนะครับ อ่ะสาธุสาธุตัวเล็กเก็บดอกไม้ไว้เด้อไว้บูชาพระที่บ้านได้เลยนะดอกไม้นะครับ ดอกไม้สำหรับดอกไม้นี่พวงมาลัยเนาะหลวงตาท่านจะให้คืน นะครับญาติธรรมของเรา ได้นำไปไหว้พระนำไปไหว้รถได้นะครับ แล้วก็น้ำท่านไหนอยากได้เป็นน้ำมงคลก็สามารถแกะน้ำได้ครับมีมีข้างหลังรับนะคุณแม่เด้อ น้ำสับปะรดนะครับ
อันนี้เราไหวน้ำแข็งเลยวะเนี่ย
<laughs>
เอาหน่อยจะแซวนายกก็จะหน่อยนายกอยู่ข้างนี้
น้ำสับปะรด
จะแซวหน่อยนี้ก็บ้านรอง
ก็สับปะรดนะครับกำลังตัดมาจากสวนใหม่ๆสับปะรด อ่ะจับไว้เลยพี่ สาธุครับผม นะครับท่านได้นำสับปะรดนะครับมาถวายหลวงตานะครับเนาะก็ สาธุขออนุโมทนาบุญกับท่านนะครับเนาะ กระเป๋าวางนะครับกระเป๋าวางคุณลุง เอาเอาเอาวางไว้เอาวางไว้พนมมือ อ่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วพนมมือนะหลวงตาจะเคาะหัวให้อ่ะ สาธุครับผมยกน้ำด้วยคุณแม่ยกน้ำขึ้น ครับ สาธุครับผม สาธุครับผม
สู้ต้องเอาตัวรอดนี้ไปสู้ตายไปสู้ทำไมแล้วผู้ใหญ่
บอกบอกน้องสาว
เดินตูดเดินตูดเบี้ยวเลยเนี่ย ทรงไม่ดีเลยเสียทรงเลยครับยกรอครับได้ยกครับน้ำมายกเลยครับ น้ายกน้ำรอเลยครับ
ออกมาขวดนะครับน้ำอ่ะเออเดี๋ยวเขาไปบริจาคร่วมกันเออเป็นสิริมงคลเอาไปขวดนึงครับ เป็นสิริมงคลเอาไปขวด
พวงมาลัยเอาไปห้อยรถ
เออพวงมาลัยไปห้อยรถนะครับไม่ต้องเอาไว้พวงมาลัยอ่ะ
เดินทางปลอดภัย
เอาพวงมาลัยไปห้อยรถนะครับ เอาน้ำออกไปขวดนะครับเป็นสิริมงคล เดี๋ยวเขาจะไปบริจาค
สาธุครับผม
ไปห้อยรถนะครับไป
พวงมาลัยไปห้อยตรงรถนะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรม ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนี่ย
เอาป่ะ ลองเอาป่ะลอง
หลวงตาท่านจะแวะเข้าห้องน้ำนะครับ
รอได้
อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรพี่
กล้วยงามครับประชาสัมพันธ์
กล้วยหอม
กล้วยหอม หอมเขียวป่ะ มันมีหอมเขียวหอมเหลืองนะพี่ครับ
บ้านเลขที่อะไร
กล้วยอ่ะเดี๋ยวรอเขาก่อน
สี่ครับบ้านเลขที่สี่
โอ้
ซื้อหวยไม่ได้สิ
ฮะเอ้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ สี่ตัวเดียวอ่ะเนาะ
หมู่อะไร หมู่สี่
หมู่สี่
หมู่สี่สี่
มันชอบจะเรียกอย่างเงี้ย ครับเนี่ย
ไปเลยผู้ใหญ่ มีรถขายรถ
บ้านเลขที่อะไรคะ
บ้านเลขที่สี่หมู่สี่อีกอ่ะหมู่แก
อันนี้ อ่าผมผมไม่ได้พูดนะครับญาติธรรมนะครับเนาะ ก็ให้ญาติธรรมได้รับฟังเอา นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นี่คือตอนนี้หลวงตาท่านแวะพักเข้าห้องน้ำนะครับ
เรียกทยอยกลับ
เอ่อ
แล้วก็เข้าอุดร
ท่านไปพักเข้าห้องน้ำนะครับ
ห้าเดือนกว่าครับ
อ่า บ้านเลขที่ท่านสี่นะครับแล้วก็หมู่สี่ นะครับ ตำบล คอกควาย
พรุ่งนี้ก็
พี่ใช่ตำบลคอกควายใช่ไหมครับ
คอกควายคอกควาย
อ่ะ
ตำบลคอกควาย
นะครับ นะครับ
เขตคอกควาย ห้วยคดอำเภอห้วยคด
พี่อยากรู้ว่าท่านเดิน
ครับผม
เดินมากี่โล
เดี๋ยวเขาไปลานจัก
กี่โลนะก็
ครับ
คืนนี้พักที่ไหนครับ
เอ่อไว้ที่ไหนนะพี่ โรงเรียนน้ำพุ
ผู้อ๋อ
ครับโรงเรียนน้ำพุนะครับ
แต่ท่านเดินไวเนาะ
ไวครับเดินไวครับช่วงบ่ายนี้ท่านเดินไวมาก
ที่ซื้อมา
อ่าหลวงตาท่านพัก อ่าวันนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับท่านจะพักจำวัดที่โรงเรียนน้ำพุ
ทำใจให้ว่าง
นะครับตำบลอ่าข้อควายนะครับ
ใครบ้างพอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ถวายท่าน พอถวายท่านเราก็จะเกิดบุญ พอท่านรับก็เกิดเกิดกุศล
อ่า มาต้อยชี้แจงให้พี่น้องเราฟัง
นะครับ ก็เนี่ยผมเดินทางหน้าเพราะว่าหนึ่ง การที่ผมมาทำหน้าที่
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ
ผมอยากให้หลวงตาท่านเดิน เพราะท่านเดินเท้าเปล่าอย่างถ้าพื้นร้อนท่านหยุดท่านอยู่กับความร้อน
ตอนนี้หลวงตาท่านออกมาแล้วนะครับ พี่หลวงตาเคาะหัวยัง อ๋อเข้าแล้วนะครับเอาอีกได้เด้อนั่นเข้าไปตรงคุณยายน่ะหาช่องได้อีกนะครับเนาะมีโอกาสแล้ว ครับเนาะ สาธุสาธุครับหาที่ได้ก็นั่งเลยนะพี่นะ นะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับเนาะ นี่ท่านรอรับพรจากหลวงตา อ่าสาธุครับผม <laughs> ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม